สวัสดียามเช้าครับ มาถึงเมื่อคืน เที่ยงคืนครับเที่ยงคืนมาถึงที่เชียงของนะครับเช้าๆนี้ ต่อจากคลิปที่แล้วที่เอาทุเรียนมา รถจอดเสียบปลั๊กก็เยอะเหมือนกัน ดูเราจอดอยู่นี่ครับนี่ มาถึงเมื่อคืนเที่ยงคืน นี่ครับ นี่น่าจะรถลำไยครับ บรรยากาศเช้าๆครึ้มฟ้าครึ้มฝนตอนนี้ก็8 โมงกว่าละ ไปขี่ไปดูทางโน้นดู ว่าในลานมีอะไรมั่ง นี่รถตู้แห้งเปล่าเนี่ย โอ้รถนอกก็มาจอดเยอะเหมือนกันครับ ค่าจอดวันละ30 บาทและ40 บาทนี่แหละครับ ซุ้ม KF อยู่นู่น รอข้ามครับน่าจะข้ามเช้านี่แหละเห็นลูกค้าเร่งมาอยู่ ว้าวว้าวซุ้ม KF ซุ้ม KF นี่ยังกิน
เย้
อะไรครับวัดจะได้
ต้มโค้งไอ้ปลาหลดใส่ปลาใส่ไข่ปลาคาเวียร์
เหรอปลาคาเวียร์เลยเหรอ
ใช่
อันนั้นนะ
มันมาเป็นปึกคาเวียร์เป็นเม็ดแต่อันนี้เป็นปึก
อาหารพวกนี้มันอาหารรองนายกนู่นนะเรากินได้เหรอ
นั่ นวันนี้ไม่รู้ทำอะไรกินเนี่ยง่ายๆ
ไปขี้ก่อนวะ
อ้าว
โอ้ไหนอะใครไหนใครปลาคาเวียร์
หายแล้ว
นี่ไงไข่ปลาเหลืองเหลืองเนี่ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ยหลวงพ่อพลอยแดกปุ๊บเข้าห้องน้ำปั๊บ
อ๋อหารร้อนนะ
มึงใส่ถุงมาเลยเหี้ย
<laughs>
ไปแล้วไปกูไปทำแอร์ดีกว่าเดี๋ยว
เออ
หาย ของยังไม่
ไปแล้วพี่เดี๋ยวมา
เออ
เขากว่าเขาจะทำกว่าจะผลิตกว่าจะต้มสุกได้ไอ้เหี้ยกินปุ๊บขี้มึงใส่ถุงก็คืนหม้อกูเลย
เออ
สาวที่แกไม่กล้ากิน
ไทยมันเป็นโค้งๆหน่อยนึงนะไทยนะ
ได้ฟิวเลย
ไกลมาจากชายแดนไปประมาณโลนึง
ครัวซุ้มเคเอฟ
สังเกตให้ดีก่อนถึงศูนย์อีซูอ่ะ
ครับพี่มีป้ายร้านแอร์อยู่นะ
เอาไปถ่ายพี่โดมยืนเยอะ
ป้ายเล็กๆนะผมเห็นป้ายเล็กๆอยู่
เฮ้ยอะไรมาขายมันอ่ะ ก๋วยเตี๋ยวอะไรพี่
ก็มาถึงวันไหนแล้ว
โอ้
30เลย
ฮะตีเปามา
ครับ
เออ
นั่นแหละ
ตอดแห่
ไอ้ไทย
บรรยากาศที่แตงสนุก
30 ตัดหางแต่ว่านี่
มันเห็นมึงเห็นบขสไหม
ก็
เออมันซื้อหรอตัดหางมันซื้อ
นั่นแหละก่อนถึงบขสอ่ะ
มา30
ก่อนถึงไอ้
รถร้านก็ไม่หรอ
ขนส่งอ่ะ
รถร้านก็หมดละ
ไม่ถึง
ขอเข้าลงมาให้ดิ
ขนส่ง
ได้ก็ได้ได้หมด
ได้หมด
ของเขา
ได้หมดถ้าสดชื่น
เอาขวามือตรง
รถเปล่าครับมายังไม่ได้ข้าม
สวยตู้จะงามนะตู้ใส่เงินเลยเนาะ
โอ้ นี่ตู้ทุเรียนเลยเนี่ยตู้ทุเรียน
เป่า
ตีเป่าเฉย อะไรครับคนแหละกินก๋วยเตี๋ยวได้ถามเขาข้ามไหน ก๋วยเตี๋ยวดีกว่าเกียดปั่นจักรยานไปไกล ก๋วยเตี๋ยวมาพอดี ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว มาม่าสองก้อน มาม่าดีกว่า ครึ้มฟ้าครึ้มฝนวันนี้8 โมงจะ9 โมงแล้ว ฝนน่าจะตกครับ แก้วไปไหน
โลพัก
ฮะ โลพักไหน ไป
โลพักออกมานี่
โอ้เยี่ยม
ไปรถไปเลย
อ่า
รถจะ
ลานเสียบไฟก็อยู่หน้าด่านเชียงของนี่แหละครับ ออกนี่ไปก็ประมาณกิโลหนึ่งถึงหน้าด่านตม.อ่ะได้แล้วครับอาหารเช้า อ่ะสุดท้ายก็ตกจนได้ครับ ฝนมาเสียแล้ว ถามจิปปิ้งนะครับจิปปิ้งบอกว่าเดี๋ยวข้ามช่วงบ่าย บ่ายเอาตู้ข้ามไปให้รถลาวอีก ตอนนี้ก็รอไปก่อนครับ อ่ะตอนนี้ก็มาชั่งน้ำหนักเสร็จแล้วครับรอเข้าหน้าด่านตม.เพื่อจะไปลาวนะ อ่ะ โอ้มาถึงตั้งแต่ตี 4 ตี 5ตอนนี้ก็บ่าย 3 โมงแล้วครับยังไม่ได้ข้ามเลย นี่ทุเรียน มีทุเรียนมีกล้วยส่วนมากเป็นทุเรียนครับทุเรียนไปเยอะ โอเคครับตอนนี้ ชิปปิ้งเดินเอกสารเสร็จแล้วได้เอกสารมาแล้ว นี่ครับเอกสาร ทีนี้ก็ เข้าไปที่ตม.แต่พาสปอร์ตก็ข้ามนะครับเอาหางไปส่งรถลาวอีกละเช่นเคยครับเช่นเคย <laughs> เสียป๋องเสียป๋อง มาถึงตี 5 ตี 4 ตี 5 กว่าจะได้ข้ามมารอไปตอนนี้ 3 โมงกว่าแล้วครับ บ่าย 3 โมงกว่าแล้ว เกือบ 4 โมงเย็นแล้ว เวลา กว่าจะกลับมาถึงไทยก็นู่นแล้วครับ 5 โมงเย็น 5 โมงกว่าๆ แน่ ลานจอด ลานจอด หลายลานมากอยู่หน้าด่านเนี่ย มันช้าเพราะว่าช่วงนี้ผลไม้จันทร์ออกทุเรียนออกนะครับเนาะ รถก็จะเยอะ สินค้าก็จะเข้ามาเยอะ พอสินค้าเข้ามาเยอะทีนี้เอกสารอะไรก็ช้า นี่ก็อีกลานหนึ่ง ลานจอด นี้น่าจะชุดวิ่งแร่กันครับ วิ่งแร่ น่าเห็นไหม ติดแล้ว ติดแล้ว รถมันต้องเยอะแน่ๆ นะ เห็นไหม เยอะเลย ตอนนี้ก็มาถึงฝั่งลาวแล้วนะครับ ถึงฝั่งลาวแล้วก็ ทีนี้จะชิปปิ้งลาวไป เดี๋ยวไปเดินเอกสารแป๊บนึง รอใบ QR code จากชิปปิ้งลาว ท็อปยกตู้ก็มีนะครับ แต่รถลาวไม่พอให้ยก แต่แล้วรถลาวบางทีก็ไม่มีหางด้วย มีแต่หัว เราก็เลยต้องตัดหางให้เขา ครับ บรรยากาศเย็นๆ ฝั่งลาวครับ ช่วงนี้รถก็เริ่มหนาตาแล้วครับ เพราะว่าผลไม้จันทบุรีออกนะครับ ชิปปิ้งลาวเอาใบ QR code ที่ยิงไม้กั้นออกมาเอามาให้แล้วครับ ทีนี้ก็ออกไป เพื่อจะไปตัดหาง อย่าเพิ่งมารถเก๋งอย่าเพิ่งมา ให้ค่อยไปก่อนแน่ ค่อยฟ้าวค่อยฟ้าว 4:30แล้ว ดูเริ่มคึกคืนมาบ้าง แสดงว่างานเริ่มออกเรื่อยๆแล้วครับเดี๋ยวถ้าออกเต็มที่หนักกว่านี้วุ่นวายเลยครับ วุ่นวายไม่เป็นไรว่าแต่มีงานทำ โกดังเริ่มมีสินค้ามาทงมาถ่ายให้กันบ้างแล้วครับ ให้ด่านเปิดตลอดปีเถอะครับไม่อยากให้ปิดเลย ผลไม้กำลังออกเยอะด้วย ถึงลานตัดหางแล้วครับ ดูสิว่ารถเยอะไหม โอ้ เยอะพอสมควรครับ งานกำลังจะเริ่มดีขึ้น ใครจะมาจองหางนี้เชิญออกมา เดี๋ยวไปหาที่ตัดให้รถลาวก่อน จอดรอกันอยู่นี่ ไม่รู้ว่าใครจะได้ ตัดหางแลกเปลี่ยนกัน เสียบมั่ง เอามาส่งมั่ง มารับมั่ง อันนี้นะ นี่ อ่ะ มาละ เจอละ เจอละ เจอตัวละ เจอตัวละ เดี๋ยวผมลงไปตัดหางก่อน อ่ะ ตอนนี้รถลาวมาเอาหางเราครับ โอเค เป็นอันที่เรียบร้อย โอเค โอเคเลย เสียบหางไปได้เรียบร้อย เช็คดูความเรียบร้อย ยางไม่รั่วนะครับ จะบอกรั่วไม่ได้ เราเพิ่งปะมา ครับ ดู รถเริ่มจะวุ่นวายครับ ถือว่างานเริ่มออก งานเริ่มดีขึ้น อ่ะ งั้นเดี๋ยวผมส่งงานให้ทางบริษัทเสร็จแล้วก็จะออกกลับไทยแล้วครับ งั้นคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ